เราอยู่ไหนกันแล้ว
อยู่ระยองแล้ว อีก13 นาทีถึง
คนเดียวครับ
หรือเอา120ไปกลับ แต่ก็40 นาที
มีที่พักแล้ว
รอบกลับนะคะ 11 โมงบ่าย 1บ่าย 3กลับรอบไหนโทรแจ้งล่วงหน้า1
ค่ะ
ชั่วโมงเบอร์นี้นะคะ แล้วก็แจ้งนำเบอร์ตั๋วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลงเลยครับน้องเชิญเลยครับ มาจังหวะเรือของพอดีเลย
อันนี้เลยใช่ไหม โชคดีเนาะ กำลังจะไปเกาะเสม็ดแล้วค่ะ นั่งสปีดโบ๊ทไป
ทุกอย่างเร็วมากเลยอ่ะเกิดขึ้นเร็วมากเลยคือแบบ
<laughs>
ทุกอย่างตั้งแต่จอดรถ
เร็วทุกอย่าง
จนจะขึ้นเรือคือมันผ่านไปไม่ถึง5 นาที
ใช่ใช่ใช่
นั่งเลย
พี่นั่งไหน นั่งตรงนี้หรือนั่งตรงริม
I'm trying to find my way through LAX. And I'm so lost, don't know what to expect. Ooh, yeah. Going up means going side.
ถึงเสม็ดแล้วค่ะ เรือไปไหนอะ
ตอนนี้เรือสปีดโบ๊ทเรา จอดที่หาดที่เราพักไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะอาจจะต้องหารถไปที่พักหรือไม่ก็
นี่ไงนี่ไง
ว่าจะเช่ามอไซค์
รถเขียวนั่นไง
แต่จริงๆถ้ามีมอไซค์ให้เช่าก็จะดีมากเลยค่ะ อันนี้คือเรือที่เราเพิ่ง
มันมีเหรอ
เห็นไหมเนี่ย
พี่ไม่
เห็นอยู่นี่เรือที่เราเพิ่งมาพี่ earth บังเรียบร้อยแล้ว
แต่หน้าลำนู้นอ่ะ
เอออยากนั่งลำสีแดงมากเดี๋ยวถ่ายสีแดงให้เพื่อนๆดู นี่อะ
ลำนู้นมันดูเฟี้ยวฟ้าวมากเลย
มองไม่เห็นนะอันนี้คือเขาต่อแถวทำอะไรกันอะ
คัดกรอง
เออว่ะคัดกรองแน่เลยเที่ยวเสม็ดช่วงโควิดก็จะต้องมีคัดกรองด้วยนะคะ แถวยาวพึบพับเลย
แต่เรือลำนี้มันลำเบ้อเร่อเลยวะ
เออ
ลำใหญ่กว่าเรานั่งเลย
ใช่ จริงๆ ถ้าได้นั่งลำนี้ก็คงสนุกน่าดูเลยพึบพับพึบพับพึบพับ
เฮ้ยแต่มันเป็นที่นั่งที่หนังหันเอ้ยนั่งหันเอ้ยนั่งหันหน้าเอออะไรของกูเนี่ย
หันหน้า นั่งหันหนา นั่งหันหนา
ยังไม่ได้นอนเลยยังไม่นอนเลยครับ
<laughs> จุดคัดกรองนานมากแม่เดี๋ยวดิ แม่ แม่
เช็คอินแล้ว
เช็คอินอย่าลืมเช็คอินมาเสม็ดด้วยนะ
11:50พอดีเลย
รอบนี้เรามาไวมากโชคดี อันนี้ซื้อบัตรคนละ40
มาแล้ว
บาท ถ้าไปไหนมาไหนก็ต้องพกตลอดเลย ห้ามลืม
งั้นเดี๋ยวเขาจะจับโยนลงทะเล
ใช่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 
ไม่ใช่ อุบัติตัวตลอดเวลานะครับ
You give me 16.
ไปหารถ
I'm trying to find my way through LAX.
เขาให้ผ้าเย็นด้วย
ถ้าขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ
อ๋อ
นี่มีบัตรอาหารแล้วก็
250 บาทครับผมต่อวัน
วันละ 250ขอบคุณค่ะ
อะไรเท่าไหร่นะ
สองวันละ250 บาท
วันละ250ได้อยู่นะ
สะดุดอีกแล้ว
ระวังกระโปรงเปื้อน เปื้อนอะไรนะเปื้อน
เรื่องเหรอ
ไม่มันจะโดนน้ำเมื่อกี้ อุ้ย
โอเค
ถึงแล้ว
มันจะลืมทางมาที่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ห้อง mini heart ของเรา เอ้ย minimal
ไม่นี่ ไม่นี่ นะ
size mini กระทัดรัด
จะพักก่อนเปล่า
ไม่รู้ว่าเมา
โอ้โห
โอ้โห ไม่ต้องไปเซเว่นก็ได้เมื่อกี้
เนี่ยเฮ้ยพี่อาร์ตดูตรงนั้นดิ นี่นะของเขาอีก
เขาอาจจะเก็บที่หลังหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราไปถามเขาก็ได้ ติดได้แล้วปะ มี Wi-Fi ด้วยนะ เดี๋ยวโซนอะไรก็ไม่รู้ ประตูห้องเปิดไม่ได้
โบทำไม่ใช่หรอ
พี่เอิร์ธทำ
บอกแล้วให้กุญแจมาหมุน
พี่เอิร์ธบอกอะไรพี่เอิร์ธบอกมันล็อกยังไงพี่ล็อกไม่เป็นแล้วโบก็เลยล็อกแล้วโบก็
พี่ก็บอกให้เอากุญแจมาหมุนดู
แล้วโบจะไปรู้ไหมล่ะว่ามันหมุนตรงไหนอ่ะพี่เอิร์ธไปตามเขามาเปิด
ไปตามพนักงานมาเลยแต่มันเสียเข้าได้นะแต่มันก็ไม่ใช่เกลียวของมันไง
มันเสียวเขาได้แต่มัน ไปตามพนักงาน
อะไรไม่ใช่ความผิดพี่นะ
ไม่ใช่ความผิดบูเหมือนกันค่ะ ตัวอะไรกันล่ะ
เออ เอ้าไวมากเลยวะ
ไว้ดิหาพนักงานก่อนจะได้ไปถ่ายรูปเล่น อันนี้ที่จักรยานให้เช่าเขาบอกว่าให้เช่าวันละ250 บาท
มันจะมีที่ล็อกตัวเดียวอะค่ะ อันนี้มันติดล็อกมือหรือเปล่าคะคือเปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเค
ครับอันนี้ติดล็อกมือ ใช่
มันน่าจะติดล็อกมือค่ะ เดี๋ยวให้แม่บ้านไปเปิดให้ห้องเบอร์B31นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะจะเข้าห้องตอนนี้เลยหรือว่า
ตอนนี้อะค่ะเดี๋ยวไปเอาของ
จะไปข้างนอกก่อนคะโอเค งั้นเดี๋ยวให้คนไปเปิดให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปรอหน้าห้องเลยใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับ
ได้
<laughs> พี่เอิร์ธเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้ ใช้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้คือ how to หาทางกลับห้องตัวเองยังไงให้ไม่หลง <laughs> ไกลอยู่นะ เดี๋ยวเดินช้าๆหน่อย โบเดินตามไม่ตัน เดินตามไม่ทัน นี่ ไม่หลงนะคะ รอพนักงานอะ
แล้วแต่ข้างล่าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่ากดนะพี่เอิร์ธเข้าใจไหม
จ้า
อย่ากดนะ
เนี่ยเก่ง
น้องเก่งนะ
เหมือนเชี่ยวชาญ
คือถ้าวันนี้หลุดไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวมันไม่เซียนอย่ามองไม่เห็นเลยวะ
ถ่ายยังไงให้สวยขอหนึ่งเทคนิคครับ
ยากเลย
ทำไงทำไง
ยากเลย ให้แฟนถ่ายให้ สวยแน่นอน
อ๋อเขาถ่ายแฟนแฟนมันจะหล่อแทนใช่ปะ
ใช่ ว้าย
ไม่เกี่ยวเลยเอ๊ะถ่ายยังไงให้ชัดดีกว่า
โอ้โห โคตรยาก ได้ยังวะ
ถ่ายส่วนใหญ่แล้วมันจะเบลอหมดทุกรูปแหละไม่รู้เป็นไรเหมือนกันเป็นเพราะเรากากเองหรือว่ากล้องมันกากจริงๆกล้องไม่กากหรอกอาจจะน่าจะเป็นเรากากก็ได้
ล็อกกากเองเนี่ยแหละคิดว่าจะล็อกได้เปล่าว่าแต่คนอื่นเขานะฮะ
นี่ไง
ถ่ายรูปกัน
เห็นไหมล็อกหน้าแล้วเนี่ย
อ๋อ ทีหลังพี่ก็เป็นคนล็อก
มีร้านอะไรด้วยตอนนี้ โหเขาทำทางใหม่แล้วนี่ไงหาดที่พี่ไอ้นี่ไงใช่ปะลองไปดูดิ
ใช่เหรอ
น้องเห็นแพตรงนู้นปะ
คือมันอยู่มาตั้งนานแล้วเหรอ
อืม ใช่มันอยู่มานานแล้ว เขาจะว่ายไปอาบแดดตรงแพเล็กๆตรงนู้นไงไม่ก็ไปตกปลากันเขาจะไปว่าย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
อืมอะไร <laughs> มีพลังวิเศษเหรอ ไปดีกว่า ไอ้ตรงที่เราพักนี่คืออาทิตย์ขึ้นพอดีเลยอะโอ้โหแสบตาโคตรเลยเลย
อืม
มองหาดวงอาทิตย์ที่ขี้ตากระจายเลย
ยังไม่รู้เลยว่ากินอาหารเช้าตรงไหน
น่าจะตรงโน้นนะ ใช่ปะ
เราคือมนุษย์เลย
มุมนี้สวยเออ
กินข้าวตรงไหน นี่ไง
ข้างใน
คงเทียบย้อย
โอ้โห ได้กินก่อนเธอ
เราต้องเอาบัตรเราให้ใครนี่ ต้องใส่ถุงมือก่อนกินข้าวด้วย เอาไข่อะไร เอาออมเล็ต
ใส่ทุกอย่างนะครับ
ใส่แฮมกับมะเขือเทศค่ะ
เอาเหมือนกันเลยครับ
แฮมชีสมะเขือเทศเนาะโอเคสองที่
ค่ะ
อันนี้ไข่ต้มเหรอ
พี่จะกินเหรอ
ตักอาหารได้เลยครับ
ดักอาหารเพียบโยย
ไม่ได้
อืม
ไปดิ
ไปเร็วเลย โอ้
อ๋อ
โหทำไมวะ
โอ
มันมีสปาเกตตี้ด้วย
้มีทุกอย่าง
อันนี้วัฟเฟิล
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาอันนี้น้ำเต้าหู้เดี๋ยวโบกินน้ำเต้าหู้ดีกว่า มันมีปาท่องโก๋ด้วยพี่ earth คนเดี๋ยวถ้าบ่ายคนต้องเยอะแน่ๆเลย ข้าวผัดเหรอไม่เอาข้าวผัดดีกว่า เดี๋ยวโบไปตักฝั่งนู้นดีกว่า
อันนี้ข้าวผัดกะเพราเปล่า อืมอันนี้
ไม่เอาอ่ะ มันดูจะเผ็ด
อันนี้ก็ได้
โบว่าโบไปกินฝั่งนู้นอ่ะไม่เอา
อันนี้อะไร เนี่ย
ต้มข่าไก่อันนี้อาหารไทย
เอ้ยอันนี้ก็ได้ นี่อาหารเช้าของเรานะครับฮะ
พี่ไหวใช่ไหม แดดพี่อ่ะพี่ไหวใช่ไหม
ไหวทำไมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ของพี่อันนี้ของโม
เออ
อันนี้ของพี่
เอาอันนี้เอาอะไรกัน
อ่ะแลกกัน กินข้าว
โอ้มีชีสด้วย
กินข้าวกันนะ
อืมใหญ่
โอ้กับวิวนี้ กินข้าว
อืมมันต้อง โอ้โหวิว
อืม
เนี่ยคือมันดีจริงมัน
โอ้มองไม่เห็นพี่
วิวสวยนั่งเลยได้เลยปะเราอะ น้ำโคตรเย็นเลย
วิวนี้ก็ดี
เดี๋ยววิวโอ้โห
ไปนอนโอ้โหโคตรได้เลย
โคตรเลย ก็นอนอยู่
โอ้ยสบายจังวะ โคตรสบายอ่ะ
อืม
ที่พักนี้ราคาเท่าไหร่นะ
โบจองมา1,300แต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็จะถูกกว่านี้พันนิดๆในห้องที่เรานอนนะ
โอ้ห้องเล็กใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่
ถ้าตรงนี้ก็จะแพงหน่อยใช่ไหมห้องตรงนี้
เออน่าจะแพงประมาณ2,000กว่าบาทนอนได้4 คนถ้าเป็นห้องพวกเนี้ย
อืม
แต่ว่าประมาณ2,000นิดๆได้ sea view เลย ต้องลองจองดูช่วงโปรโมชั่น
เราเช่าอันไหนนะ
อะ
อันนี้ปะ
อันนี้ไหนมั้ง
เท่าไหร่อ่ะสอง
สองคนนี่ไงชั่วโมงละ100นั่งได้2 คน โอ้ยคัน
แฮพายไม่เป็นอ่ะ
คัน
คันอะไร
พี่เออ
มดมันกัดหรอมันมีอะไรอ่ะ
ไม่ลงมาอยู่ก็กิน
ดูดิไปดูคนเดียวตรงนั้นปะ หมดเข้าเสื้อในไหม
โอ้ยร้อนตูด ผู้หญิงที่อยากได้รูปกลางทะเลได้วิวสวยๆอย่างเงี้ย ก็เช่าเรือคายักมาพายกับเพื่อนหรือไม่ก็ กับแฟนก็ได้ แต่ตรงที่พักเราอ่ะ ชั่วโมงละ100เดียวเองแล้ว ออกมา พายออกมา คือวิวดีมาก แล้วก็ถ่ายรูปกับพายก็ได้ถ่ายรูปกับวิวถ่ายรูปกับข้างหลัง ถ่ายรูปย้อนแสงยังสวยอ่ะ ประมาณ 4-5 โมงก็สวย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นหาดที่เราอยู่ประมาณ 4-5 โมงมันจะเริ่มมืดแล้ว ก็แนะนำให้เป็นช่วงประมาณ 3 โมงเย็นหรือไม่ก็แดดตอนเช้าไปเลยสวยสวยมากแนะนำหาดที่เราอยู่มันจะพระอาทิตย์ขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าตื่นไหวจริงกันจริงๆอ่ะก็มาเช่าตอนพระอาทิตย์ขึ้นถ่ายรูปเลยสวย กลับก่อนนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ทำอะไรครับนี่ท่านนิชา
ถ่ายรูป
ไหนดูชุดดิ
อันนี้ชุดแบบสบายๆค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
IG Little Nicha Shop ซื้อได้ที่นี่ค่ะ
Thought my youth was going quickly, but you give me 16. Do you still feel it? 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 I thought my youth was going quickly, but you give me 16.
นี่ไงเท็กซัสกินเท็กซัสกันดีกว่า
โอเค
ใส่หน้ากากด้วย